กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับ FC นะครับบอกอาจารย์ว่า หลังจากที่ได้เรียนรู้วิดีโอคลิปจากอาจารย์ทำมาหลายคลิปแล้วเนี่ย EP แล้วเนี่ยสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากที่จะเพิ่มตารางข้อมูลเป็นตารางที่ 2 เข้ามาในแอปเราสามารถทำได้ไหมโอเคครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาแนะนำ การเพิ่มตารางที่ 2 เข้ามาในแอปของเรานะครับด้วยวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากครับ เรามาลุยกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเรามีตารางเดียวถูกต้องไหมครับ เรามีตารางตัว Member Data นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากเพิ่มตารางที่ 2 ก็ง่ายมากเลย เราก็มาที่ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มตารางตรงนี้ได้นะครับนะ แต่เผอิญว่าอาจารย์เพิ่มแล้วนะครับ ชื่อว่าตาราง Coffee ขออนุญาตที่จะลบตารางนี้ออกไปนะครับ อาจารย์เพิ่มตาราง Coffee เข้ามาแล้วนะครับ ในตารางนี้อาจารย์ก็จะมีการเพิ่ม ส่วนหัวของคอลัมน์เข้าไป 3 คอลัมน์นะครับ ก็คือมีโค้ด มี Coffee Name แล้วก็มี Image Coffee นะครับ แล้วก็ใส่ Data สมมุติเข้าไป 1 ชุด เราก็เพิ่มตารางนี้ให้เรียบร้อยในตัว Google Sheet ของเรานะครับ แค่นี้นะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่ตัวแท็บของตัว AppSheet ของเรานะครับ เรากลับมาที่ตัว Main Menu Data นะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับนะ จะมีปุ่มแบบนี้เกิดขึ้น มันเก่งมากเลยนะครับ เขาจะมีการเพิ่มปุ่ม add table coffee ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ หรือถ้ายังไม่ขึ้นนะ ก็กดปุ่มแบบนี้สลับไปมา สักครู่หนึ่งก็จะปรากฏตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ปรากฏแบบนี้แล้วนะ เราก็เพียงแค่กดปุ่ม add table นะครับ จากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว table coffee ก็จะถูกดึงเข้ามาในระบบของเราอย่างง่ายดายเลยนะครับ คราวนี้ไอ้เจ้า table coffee เนี้ยเราอยากให้อัปเดตได้ใช่ไหม อยากให้ add ได้ อยากให้ delete หรืออ่านได้อย่างเดียว เราก็สามารถคลิกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอถอยออกมาจากตรงนี้นิดนึงนะครับ เมื่อเรา add เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่า ในส่วนของตัว Mobile App ของเรา มันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ยังเป็น Table เดียวอยู่ ทำอย่างไรนะครับ Table Coffee ถึงจะถูกมองเห็นจาก แอปของเรานะครับ หลังจากที่เมนูตารางถูก add เข้ามานะครับเรามาดูต่อนะ อาจารย์ย่อลงนะครับ มาที่ UX ครับ การแสดงผลใน Mobile App ของเราตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการ View นะครับ ตรงในส่วนล่างตรงนี้เขาเรียกว่า Primary View นะครับ เรามี Primary View ของเรา เรามีแค่ 1 ตัว มันก็จะเอามาแสดงตรงนี้นะครับนะ ก็คือตรงนี้ นะครับ คราวนี้เราอยากเพิ่มเจ้า Coffee เข้ามาใช่ไหมครับ เราก็กดปุ่ม Add View นะครับ จากนั้นนะครับ พอกดปุ่ม Add View เท่านั้นแหละครับ เห็นไหมครับ ตัว Coffee Desk นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นวิวที่ 2 เลยนะครับนะก็จะมาปรากฏแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ กดปุ่ม Add แล้วก็เพิ่มชนิดกาแฟของเราเข้าไปได้เลยครับ หรือเรา ก็กลับมาที่เราคลิกเข้าไปดูก็ได้นะ เราชอบแบบไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ จะดูแบบเดิมที่เราคุ้นเคยแบบ Desk นะครับ เปลี่ยนสไตล์การวิวนะ แบบ Desk Table Gallery แล้วแต่ชอบเลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้จารย์ชอบแบบ Desk แล้วกันนะ จารย์ก็เพิ่มปุ๊บเราเคยมี Data อยู่ 1 ชุดใช่ไหมครับ เข้าไปปรับแก้ได้เลย แล้วก็เพิ่มรูปภาพ นะครับ สามารถเพิ่มรูปได้เลยนะครับเดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวจารย์จะเอารูป เดี๋ยวนะฮะหารูปเจอแล้วครับ เอาครอบ01นะครับ ส่งขึ้นไปนะ แบบนี้อัปเดตให้มันถูกต้อง เซฟครับ เราก็จะทำงานกับตัว Table Coffee ได้ถูกต้องนะครับนะ ลองกลับไปดูนะครับ เราอย่าลืมเซฟนะครับ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ Coffee เราก็จะมีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่ม อีก 2 ชุดข้อมูลนะครับ เป็น 200 นะครับ Coffee Name เป็นสมมุติแล้วกันนะ อเมริกาโน่ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับ เป็นรูปที่ 2 เซฟครับ ง่ายเลยนะครับ การเพิ่มตารางที่ 2 เข้าไปนะครับ ขอเพิ่มอีกรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ ทำให้เขาเรียกว่าอะไรครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็นแลบต่อไปนะครับ ขอเตรียมการไว้ก่อน จะได้พาพวกเราเล่นอะไรที่ advance ขึ้น อันนี้เป็นสมมุติเป็นลาเต้แล้วกันนะ เราก็สมมุติขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกคอปที่ 3 มา แบบนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการส่งข้อมูลไปเซฟที่ตัว Google Sheet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปดูที่ Google Sheet ข้อมูลมาทั้ง 3 รายการแล้วนะครับนะ ตอนนี้เราสามารถเล่นได้กับ 2 ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานกับระบบงานของตัวเองนะครับ ขอให้สนุกกับการสร้าง Mobile App กับงานของเรานะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เสนอแนะมาได้นะครับอาจารย์ยินดีรับฟังทุกๆคนนะ เราก็จะค่อยๆพัฒนาการคลิปการเรียนรู้ให้กับพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะได้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้ สร้างแอปด้วยมือของเราเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่างไรฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ ถ้าหากใครอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ก็จะขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปนะ สวัสดีครับ